สวัสดีครับคุณมด
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะพามาอัพสวนนะ เอฟ ซี ได้รู้จักบ้างนะครับ ตามตามไม่ใช่นั่นนะเพราะว่าเราเคยรีวิวบ่อย
<laughs> ครับผม
เป็นการจุดประกายฝัน จุดประกายไฟไฟลุก
ครับ ครับผม
เอามาดูต้นนี้ อ่า อะไรนะคุณมด
สนปฏิพัฒน์ครับ
สนปฏิพัฒน์ที่ที่คลองสิบห้าเหรอ
ใช่ครับแปดบาทอาจารย์
เออแปดบาทต้นละแปดบาท เอามาปลูก ปลูกตอนไหนที่เรารีวิวอะ
ไม่นานเลยอาจารย์ไม่ถึงปีเลยไม้พวกนี้ครับ
เนี่ยดูดิ เนี่ยเอาขึ้นไปสร้างได้หรือรอให้ขนาดขึ้นก่อน
เดี๋ยวผมกะจะเล่นไซส์ใหญ่เลยอาจารย์เดี๋ยวผมจะมาตัดเขียงตรงนี้ครับ แล้วผมจะดัดอันนี้บิดกลับไปเดี๋ยวเอาให้ใหญ่เลยอาจารย์อยากเล่นใหญ่ๆมั่งแล้วครับ
เออนะเอาให้ใหญ่บึ้มเลย
ครับ
เนี่ยสนนะฮะสนทะเลสนปฏิพัฒน์น่ะ
ครับผม
นะพอสร้างได้อยู่
ครับ
นะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นใบพาย
ใบพายครับ พวกนี้โตสู้พวกสนปฏิพัฒน์อะไรไม่ได้โตช้าครับ
โอ้คนละเรื่องเลยปลูกพร้อมกัน
ครับ
อันนี้ก็บิดไว้
บิดไว้ครับอาจารย์
เออนะ อันนี้สนใบพายเหมือนกันอันนี้ตัดให้ใหญ่แล้วก็มาทดเนี่ยจะสร้างเป็นบิดบิดบิดเกลียวเลย
ครับผม
โอเคอันนี้ก็ได้อยู่ครับได้อยู่เดี๋ยวพาไปดูในกลุ่มที่คุณมดสร้างชุดแรกเลยนะ
ครับผม
ชุดแรกที่ลงมะขามบิดนะครับไม่ต้องพูดถึงเพมน่าไต้หวันเลยโอ้โห
<laughs>
นะอลังการงานสร้างเลยครับเนี่ยดูดิ
โน่นฝั่งนู้นจะเป็นรากธรรมชาติครับอาจารย์
โอ้เราก็ลงอีก
ลงแล้วครับ
โอ้นะครับฝั่งโน้นโอ้โหนะอันนี้ขวามือนี่เป็นเพมน่าไต้หวันเลี้ยงขนาดส่วนตรงกลางเนี่ยนะผมเคยรีวิวไปแล้วมะขาม
ครับ
โอ้โหหลายร้อยต้นนะครับเนี่ย
เนี่ยครับ อาจารย์ก็จะบิดๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้อย่างนี้ได้เลยครับอย่างนี้เอาใครใครสนใจทักมา
<laughs>
ทักมาเลยมาหาคุณมดนะครับเบอร์
ศูนย์แปดสองครับ
เอ่อเพจบอนไซบ้านมดน่ะศูนย์แปดสองหกสี่สามหนึ่งสองหนึ่งศูนย์
ครับผม
โอ้อย่างนี้อย่างนี้ปลายเดียวครับคุณมดอย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับ อย่างนี้ก็ขึ้นไปเสียบได้เลยครับ อาจารย์
อืมเนี่ยเสียบได้เลย
ครับผม
นะครับให้ดูตัวอย่างนะครับผมจะไม่ดูทุกต้นนะ
ครับ ก็จะมีหลากหลาย
มัน อย่างเงี้ย มันมีหลากหลาย
ครับ
นี่นะครับเนี่ยชุดแรกที่เราตั้งแต่ต้นเล็กเลยนะมาบิดให้ดูนะคุณมดนะ
ครับผม
มีทั้งทำให้ตะปุ่มตะป่ำเกิดลีลา
ครับ
นะเป็นการทดลองทำของคุณมดในชุดแรกเลย
ครับผม เนี่ยครับรูปทรงแปลกๆอะไรเงี้ยผม
เนี่ยโอ้โห เนี่ยทรงแปลกเลยยกเป็นทรงบัณฑิตได้อย่างงี้บัณฑิตได้
ครับผม
เออผมผมเห็นคนหนึ่งที่เขาทำไอ้ไอ้มะขามใบแคระเสียบอะ
ครับ
ลงเพจอะสวยมาก
ครับผม
อย่างเงี้ย แล้วเสียบเนี่ยคุณมดให้มันตกอะเป็นบัณฑิตอะ
ใช่ครับอาจารย์
โหนี่ นะไม่ธรรมดาครับพวกกลุ่มนี้บัณฑิตได้อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้ครับ เออขุดได้ครับเพราะว่ารากมันไม่ไปไกลมันยังต้นเล็ก
ครับ
เนี่ยเสียบโอ้โห
เนี่ยอาจารย์ให้ดูความยากบางทีบิดไปแล้วอ่ะ
สวยทั้งนั้นเลย
ได้สูงแล้วแต่ไม่สวยไม่ถูกใจก็ตัดทิ้งเริ่มใหม่
อืม เออตัดตัดทิ้งเริ่มใหม่ ของเราของดีมาตรฐานไม่ได้เราตัดทิ้ง เพราะเรามีเยอะประมาณนี้นะครับ โอ้อย่างนี้บัณฑิตคุณมด
ครับ
เอาดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเสียบนี่เลย
ครับ
อ่าใครสนใจมา
อาจารย์ดูปอผ่านไป
เอาปอโอ้โห
แป๊บเดียว <laughs> ไอ้โพฮาวาย
โพฮาวาย โพฮาวาย
ดูไปผ่านไปแป๊บเดียว
เดี๋ยว แวะ พาชมสวนนะครับนี่โพฮาวาย โอ้ฐานเนี่ยขนาดนี้ยกขึ้นไปนี่ตอนไว้อย่างเงี้ยโอ้โหขยายพันธุ์ได้ง่าย
ครับ
ต้นยังขนาดเนี้ย แต่เราจะไม่ตอนต้นใหญ่ใช่ไหมคุณมด
ต้นใหญ่อะมันตอนได้แต่ทีเนี้ยผมตอนแล้วรากมันไม่ค่อยสวยสู้ต้นเล็ก
เออมันไม่สวย
คือผม
ไปสร้างยาก
ผมไม่ถนัดตอนต้นใหญ่ด้วยอะครับ
เออเอาต้นเล็กๆนี่แหละคุณมด
ครับผม
เริ่มจากต้นเล็กนี่ดูนะครับ ขึ้นมานี่บิดมานี่ อันนี้อันนี้จะลากรอบนะครับบอกเลย
ครับผม
ผมว่าเหมาะในการสร้างทรงบัณฑิต มาเสียบ
คือมันจะหลากหลายอะครับอาจารย์
ช่อ นะ นะต้นเนี้ยดูดิ โอ้โห เปิดได้แล้วนะครับกลุ่มนี้นะใครสนใจลองทักมา
อาจารย์ดูนู่นครับอย่างกับมนุษย์ต่างดาวเลย
โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปดูกลุ่มโน้นรู้สึกสน สนทะเลเนี่ยสนปฏิพัฒน์น่าจะโอแล้วล่ะตอนนี้
ครับ
โตเร็วสร้างได้เร็ว
ระวังลื่นครับ
สร้างไว้ในสัก หลายร้อยกิ่งอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับผม
โอ้โหนี่สวยนั้นเลยครับ โอ้ นี่ต้นนี้โอ้ย ขึ้นไปเสียบอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ผม ว่างๆก่อนเดี๋ยวจะเสียบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์ดูดิครับเนี่ย
เนี่ยอย่างนี้สวย
เห็นไหมครับมันเนี่ยมัน
มันเกิดเกิดอารมณ์
มันทดแล้วมันแบบเกิดความอ่อนช้อยในตัวมุมหักมุมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเกิดอารมณ์
ครับ
โห โหนะปังมาเสียบนี่ก็ได้
ใช่ครับ
ดึงช้อยลงมาหรือจะดึงย้อนกลับ
ครับ
ดึงย้อนกลับเหมือนคุณพูดนะ วับ นะครับมียกไปมากแล้วนะครับ หลายท่านก็จองไว้ก็ นะติดตาม นะ นะเราพาชมจริงๆรอบสวนเลย อ่ะดูต้นนี้เป็นไง โอ้โห ก็ได้อีกลีลาหนึ่งนะ
เนี่ยมันคือมันหลากหลายนะอาจารย์ไม้พวกนี้เป็นไม้รูปทรงอิสระครับ
อันนี้ใหญ่เลยเนี่ยใหญ่เลย
ครับ
บึ้มเลยเท่าแขนเด็กเลยเนี่ยโคนใหญ่ โคนได้อ๋อโอ้โหกลุ่มนี้เป็นไงเกิดอะไรขึ้นมุมนี้
<laughs> ตรงนี้เป็นสนครับอาจารย์
อือสนนี่ไปก่อนมะขามเลย
ครับ
พุ่งเลยครับ
ถามว่ายากนะครับเนี่ยอาจารย์ให้ดูกันเลยไอ้ต้นไหนที่สวยก็สวยไอ้ต้นไหนทำไม่ทันก็คือเสียก็สวยนี่จะมาคู่กันเลย
อ๋อ อันนี้โอ้โหบึ้มเลยสวยนี่ลีลาสวยลากสวยด้วย
ครับ
โอ้โหนู่นครับ
เนี่ยถ้าดูแลไม่ทันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์เดี๋ยวต้องมาตัดทิ้งแล้วทำใหม่อะครับ
ตัดทิ้งทำใหม่แต่ก็ดีนะได้ตะปุ่มตะปำไป
ครับผมก็ได้ความเก่าเก่าอะครับ
อ่าความเก่าเนี่ย
ครับผม
แล้วเราจะดึงยังไงก็แล้วแต่ตัดออกตัดออกจะมาเล่นนี้
อาจจะมาตัดเหลือแต่โคนเลยอาจารย์
เออแล้วก็เริ่มใหม่
ครับ
บิดใหม่จะสวยกว่า
ครับผม
ประมาณนี้แก้ไขใหม่โอ้โหนี่เพรมน่าไต้หวัน
ครับเพมหน้าก็บิดบิดไว้ก็มีครับ
โอ้มีพื้นที่เยอะอะไรก็ทำได้ครับดูดิเนี่ย โอ้นี่พื้นที่ยังไม่ได้ใช้เลย เป็นผมขายที่ดีกว่า เออบอนไซเอาไว้ก่อน อันนี้ทำด้วยเพราะความสนุกใจรักนะครับ
ครับผม
เออขายขายที่ก็ไม่ขายครับไว้ปลูกบอนไซนี่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร
<laughs>
อเงินสายไหมนะครับเนี่ยหลายท่านถามบ้านมดอยู่ที่ไหน
ครับ เนี่ยครับอ่ะ
อยู่ที่สายไหมนะครับอยู่ในกรุงเทพนี่กรุงเทพนะครับเนี่ย
เนี่ย เนี่ยไซส์อย่างเงี้ยครับอาจารย์
โอ้โห โอ้บึ้มเลยเนี่ย
มันก็จะมีเล็กมั่งใหญ่มั่งผสมผสานกันไปครับตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ โอ้หลายร้อยนะครับหลายร้อยเอาว่ามาใครสนใจก็ลองว่ามา ใครต้องการไซส์ขนาดเล็กนะ ราคาก็ย่อมอยู่แต่ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นมันจะแพง
เนี่ยอาจารย์บิดแต่ดูรากเนี่ยครับ
รากสวยเนี่ยรากรอบนะหลายท่านไปทำลองดูนะ บอกว่าไปทำแล้วเป็นยังไงครับ นะหลายท่านคอมเมนต์มาให้ได้ชม นี่เขาทำผ่าผ่ารากนะคุณมดนะ
ครับผมเป็นต้นเพาะเมล็ดครับ
เพาะเมล็ดผ่าราก ไม่ใช่ต้นตอนถ้ากิ่งตอนก็จะอีกสไตล์หนึ่ง
อย่างพวกนี้ผมก็จะเลี้ยงทำเป็นขนาดใหญ่ด้วยอะไรด้วยครับอาจารย์
เนี่ย เนี่ยครับขนาดต้องการทำให้ใหญ่บึ้มอ่ะ
ใช่ครับ
ต้องทิ้งไว้ให้บึ้มอะครับ แต่ถ้าเอาเล็กนี่เข้าไปก็ไปเสียบ
ในอย่างพวกนี้
อันนี้ตัดทิ้งหมดเลยไม่ชอบ
ใบใบมันยังคุมอยู่ครับมันก็มีแบบบิดลีลา
เออ บิดสวย
ครับ
บิดหลากสไตล์บิดก้นหอย
คือตอนนี้มันยังดูไม่ไม่ไม่หวือหวาเท่าไหร่ผมมั่นใจพอมันมีขนาดใหญ่ขึ้นมานั่นแหละจะอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ
ใช่ใช่โอ้โหอันนี้บิดสไตล์บิดบิดเกลียวอย่างนี้สวยว่ะ บิดงูบิดเกลียวเลย
ครับ
อย่างนี้มันแน่นขึ้นมา โอ้ปังนี่เสียบ ใบแคะ จบออกมางาม แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคุณมดอ่าเอาเราเราได้ฐานไปไปสร้างต่อมันจะง่าย
ใช่ คือก็ทำพื้นฐานไว้ให้อะครับ
เออพื้นฐานฐานรากไว้ให้ฐานต้นไว้ให้คุณไปเสียบติดปั๊บจบเลยครับ
ครับผม
สามารถที่สร้างงานบอนไซต่อได้เลยกับมะขามใบแคระ นะนี่ฐานรากสร้างไว้ให้โดยเฉพาะเลย
เนี่ยครับก็ยังบิดขึ้นไปอะไรยัง
เนี่ยเนี่ยบิดพร้อมแล้วเสียบปั๊บเป็นบอนไซเลย
ใช่ครับ
โอเคเพราะนั้นราคาก็ไม่แพงเดี๋ยวติดต่อคุณมดมาแล้วกันนะครับเผื่อสนใจเอาละครับคุณมดขอบคุณมากเลยพาเที่ยวสวน
ครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
เดินไปหนึ่งรอบขอบคุณครับ เนี่ยมีพื้นที่
จะระวังเหยียบระเบิดครับ
เยอะก็ได้เปรียบ ได้เปรียบครับ โน่นน่ะฝั่งโน้นน่ะ
ฝั่งนู้นยังเล็กอยู่ครับ
เออลงใหม่
ครับผม
อันนี้ก็ลงใหม่เนี่ยลงใหม่จะอาการอย่างเงี้ย
อันนี้จะเป็นรากธรรมชาติครับ
เนี่ยลงใหม่จะเป็นอาการอย่างนี้ครับ
ครับผม
เนี่ยงองแงงงองแงงอยู่เนี่ยกว่าจะสวยไม่ธรรมดานะ
ไม่ง่ายเลยครับ
ต้องใส่ใจนะครับ ไม่ง่ายครับเนี่ย ดูสินะ ให้ทุกท่านได้ดู นะลองย้อน กลับไปเนี่ยแต่เราไม่มีพื้นที่ก็ต้องมาซื้อ ฐานรากเขาดีกว่า เหมือนจ้างเลี้ยงอ่ะพูดตรงๆนะปีละพันวันละบาทไอ้วันละสามบาท นะครับนะเอาล่ะครับ จบครับ